Hello Sky if the world is funny วันนี้ฮะเราอยู่กันที่ร้าน Marshall Livehouse Bangkok หนึ่งแปดหก ซอยเฉลิมชลสกุลสามสิบหก ครับ วันนี้ฮะเราก็อยู่กับชาวแก๊งมอมแมมและตากล้องคือหญิงนะครับอันนี้ก็
สวัสดีครับผมล่ามมือที่หนึ่งครับผม
โอเคครับไปไปครับ จริงๆ วันนี้ก็จะมาให้ดูบรรยากาศของคาเฟ่นี่แหละ ด้วยการไอโอมจะถ่ายเป็นรูปลงใน TikTok อีกทีหนึ่งนะทุกคน ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศด้านในกัน
บรรยากาศภายในร้าน
นั่นไอเฮียนั่นเสลอครับแล้ว ครับแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในบรรยากาศร้านแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนบาร์ มันจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสั้น แล้วโอมเนี่ยจะไล่ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้ อันนี้มารีวิวหนึ่งวันว่าถ้าเรามาทำที่นี่กันอะมีอะไรบ้างนะฮะ ในโซนแรกก็จะเป็นโซนบาร์ครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งหนึ่ง สอง สาม แบบชิลๆเลย พอหันมาข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเวทีนะครับ เราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อดีกว่า บรรยากาศก็ชิลๆแบบชิลๆจริงๆ มันเขาเรียกว่าอะไรวะ เท่าที่โอมหามานะทุกคนว่าจะเป็นเกี่ยวกับดนตรีอะไรทุกอย่าง ชั้นสองฮะโฟชั้นที่สองก็ชั้นนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นพวกมาชง Marshall
ร้านนี้นะครับก็ตามชื่อร้านเลยก็คือร้าน Marshall ก็คือเป็นแบรนด์ Marshall แต่ว่าธีมของร้านก็จะเป็นแบบ artist ดนตรีศิลปะพวกเครื่องเสียงพวกเนี่ยเครื่องเสียงกีตาร์กลองเบสไมค์เออครบชุดเลย
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปดูโซนต่อไปกันเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่สองนะทุกคน ถ้าใครอยากมามาได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนต่างๆ เดี๋ยวจะเก็บมาเป็น insert มาให้ดู อันนี้ก็เรามาไล่ให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ก็มาในทางฝั่งของชั้นสองนะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแผ่นซีดีที่เก็บมา โซนนี้ก็เป็นโซนที่มีเครื่องอะไรเล่นมากมายเลยนะอันเนี้ยทุกคนลองดู จากตรงนี้ก็เป็นพวก Marshall รูปรูปอะไรทักอย่าง วันนี้ก็ชิลๆไปกับพวกเรา ชั่วคราว อี พี อะไรสัก อี พี หนึ่ง เดี๋ยวไปดูที่ชั้นบนกันอีกทีหนึ่ง ตรงนู้นอันนี้ก็เป็นส่วนชั้นลอยต่อจากชั้นสองอีกทีหนึ่งนะฮะ ดูข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นเวทีเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกวันทุกคน และตรงนี้ก็จะเป็นพวกโปสเตอร์งานเพลงงานวงต่างๆนะทุกคน อันนี้นี่ก็ยังมีอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกรูปภาพนะทุกคน
โปสเตอร์เพลง
ใช่โปสเตอร์
วันวงแบบเล่น
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นห้องห้องอันนี้ด้วยทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องอาเพน
ห้องอัดนะ
นะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเก็บเสียงไปในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนเนี่ยดู
รู้สึกว่าเขาเปิดไว้เตรียมตัวนะเหมือนเขาจะมาถ่าย
ใช่จากจาก
เขาจะมาทำนะ
จากเมื่อกี้นะใช่ปะมันก็จะมีพวกกองกองชุดของอะไรครบฮะคือก็คือสามารถไอ้นี่มาได้เลย
ส่วนใหญ่ก็ตามตามชื่อคาเฟ่นะก็จะเป็น Marshall หมดเลยก็พวกกองพวกอะไรก็จะเครื่องดนตรีก็จะเป็นระดับแบบมีคลาสหน่อยอารมณ์แบบแกมๆเท่ๆแบบปลายปลายเก้าศูนย์สองพันเหมาะมาก
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูในโซนต่อไปกันก่อนว่ามีอะไรอีกไหมเพราะถ้ามาถ่ายถ่ายรูปสวยๆก็เอาเรื่องอยู่นะผมว่า ก็จะเป็นพวกโปสเตอร์ยาวอันนี้นี่อันนี้คืออันนี้คือมีคนมีคนใช้งานจริงๆนะทุกคนในในส่วนของอาหารเดี๋ยวเราไปลงไปดูข้างล่างอีกทีหนึ่งนะว่าจะมีอะไรบ้างพอขึ้นมาชั้นบนจะเป็นผลงานทุกคนขึ้นได้ครับอันนี้ฮะทุกคนมันก็จะเป็นรูป รูปภาพต่างๆนานา นะในส่วนของชั้นสี่ชั้นสี่ก็จะเป็นพวกภาพ ใช่ผลงานศิลปะ
เป็นภาพนัว
ก็มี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 ครบครบเลยนะทุกคนถ้าใครที่แบบว่าแบบชิลๆเนาะแบบว่าไม่มีอะไรก็มาเดินมาถ่ายรูปพาแฟนพาแฟนมาถ้าคนชอบแนวนี้ก็ถือว่าฟินฟินเลยฟินเลยฟินมากนะทุกคน ครับ
มีได้ทั้งดนตรีได้ทั้งรูปแบบ
ก็มาที่นี่ก็ดีนะฮะเดี๋ยวลองไปดูอีกชั้นหนึ่งว่าเป็นชั้นสุดท้ายว่ามันจะจบที่ชั้นสุดท้ายหรือเปล่านะทุกคน ก็ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณสี่ชั้นนะทุกคนแล้วก็มีคลิปสั้นย่อยไปอีกฮะเป็นของไอโอมที่มาถ่ายรูปที่นี่กันนะครับก็ติดตามกันด้วยนะทุกคนไปเจอกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่กำลังใจให้พวกเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับตอนนี้ฮาร์ดก็เมามากอย่างที่บอกไปครั้งแรกครั้งนั้นก่อนนะครับ
สนุกสุดยอด
เสียเงินเยอะ
เบาหวานขึ้น
จิตแจ่มใสครับผมขอบคุณมาก